รองผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรตะกั่วทุ่ง นำทีมล่อซื้อและจู่โจมตรวจค้นจับกุมพ่อค้ายาบ้าในพื้นที่เสี่ยง บ้านเขาเปาะ ตำบลกระโสม ได้ยาบ้าพร้อมยึดทรัพย์หลายรายการ เมื่อเวลาประมาณ 17 นาฬิกาของวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2555 ที่สถานีตำรวจภูธรตะกั่วทุ่ง อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา พันตำรวจโทอำนวย ชุมเหมือน รองผู้กำกับการฝ่ายป้องกันและปราบปราม พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุม ได้เปิดการแถลงข่าวการจับกุมผู้ต้องหาค้ายาเสพติดในพื้นที่บ้านเขาเปาะ ตำบลกระโสม อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา โดยมีผู้ต้องหาชื่อ นายธวัช กสิรักษ์ อายุ 50 ปี อยู่บ้านเลขที่ 49/15 หมู่ 5 ตำบลกระโสม อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา พร้อมด้วยของกลางเป็นยาบ้าชนิดเม็ดสีส้ม บรรจุอยู่ในหลอดเครื่องดื่มตัดสั้นปิดหัวปิดท้ายจำนวน 22 เม็ด ชนิดสีเขียวจำนวน 1 เม็ด ทั้งหมดอยู่ในตลับเครื่องสำอาง ยาบ้าชนิดสีส้มที่ได้จากการล่อซื้อจำนวน 4 เม็ด เงินสดที่ใช้ล่อซื้อจำนวน 1,200 บาท พร้อมกันนี้ได้ทำการยึดทรัพย์ตามมาตรการป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับยาเสพติดหลายรายการดังนี้ 1. รถเก๋งยี่ห้อโตโยต้าสีบรอนซ์เงิน หมายเลขทะเบียน กไก่ ฉ ชิง 3356 ภูเก็ต 1 คัน 2. เครื่องเล่นดีวีดียี่ห้อซัมซุง 1 เครื่อง 3. คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ 1 ชุด 4. ทีวีจอแบนซัมซุง 32 นิ้ว 1 เครื่อง และเงินสดที่ได้จากการขายยาบ้าจำนวน 5,200 บาท พันตำรวจโทอำนวย ชุมเหมือน รองผู้กำกับการฝ่ายป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรตะกั่วทุ่งเปิดเผยว่า ตนได้ติดตามพฤติกรรมของผู้ต้องหารายนี้มาระยะหนึ่งแล้วจนแน่ใจ จึงส่งสายลับให้ทำการล่อซื้อ พร้อมกับถ่ายสำเนาธนบัตรที่ใช้ในการล่อซื้อไว้เป็นหลักฐาน จึงได้นำกำลังเข้าจู่โจมตรวจค้น โดยผู้ต้องหาไม่ได้ต่อสู้หรือขัดขืนแต่อย่างใด และค้นพบยาเสพติดภายในตัวผู้ต้องหา ในเบื้องต้นผู้ต้องหาได้รับสารภาพว่า ได้ค้ายาเสพติดให้กับวัยรุ่นภายในหมู่บ้านและพื้นที่ใกล้เคียงจริง ในราคาเม็ดละ 250-300 บาท จากนั้นเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมได้ทำการขยายผลและนำตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนเวรเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป